สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วันจันทร์ที่ 21 เดือนมิถุนายน พศ 2564 เด็กๆ เราพบกันวันนี้วันจันทร์นะคะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเด็กๆ คุณครูเห็นเด็กๆแล้วรูปภาพเด็กๆระบายสีสวยงามมากเลยนะคะ แล้ววันนี้คุณครูก็จะได้มีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วยนะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาท่องคำคล้องจองตามคุณครูนะคะ พร้อมกับทำมือไปด้วยนะคะ นกกระจิบกระซิบนกกระจาบว่าหัวถลอกจะทำอย่างไร นกกระจาบบอกไม่เป็นไร เอายาเขียวใส่แล้วก็หายทันที นกกระจิบกระซิบนกกระจอกว่าหัวศอกถลอกจะทำอย่างไร นกกระจอกบอกไม่เป็นไร เอายาเหลืองใส่แล้วก็หายทันที นกกระจิบกระซิบนกกระจาบว่าเขาถลอกจะทำอย่างไร นกกระจาบบอกไม่เป็นไร เอายาแดงใส่แล้วก็หายทันที เด็กๆลองอยู่บ้านเด็กๆก็ลองหัดฝึกหัดท่องคำคล้องจองนะคะ มียาเหลือง ยาเขียว ยาแดงนะคะ วันนี้คุณครูจะมีใบงานมาฝากเด็กๆอีก2หน้าเหมือนเดิมนะคะ หนูหยิบแบบฝึกหัดมา แล้วหนูก็เปิดไปที่หน้ารูปแอปเปิลนะคะ เจอหรือยังคะ หนูเปิดไปที่หน้ารูปแอปเปิลนะคะ วันนี้คุณครูจะให้หนูเขียนตามรอยจุดประ เขียนตามรอยจุดประนะคะ เป็นตามรอยจุดประ เป็นรูปแอปเปิล เสร็จแล้วก็ให้หนูระบายสี ระบายสีนะคะ มีก้าน มีใบ แล้วก็มีรูปภาพนะคะ ระบายสีเสร็จแล้ว คุณครูก็จะมีใบงานที่สอง ใบงานที่สอง เป็นรูปเด็กกำลังตื่นนอนนะคะ ตื่นนอนในตอนเช้า เช้าแล้วเด็กๆก็ตื่นนอนแล้ว ให้หนูระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ วันนี้คุณครูมีใบงานมาฝากเด็กๆ2หน้านะคะ เสร็จแล้วนะคะเด็กๆ คุณครูก็จะมีคลิปวิดีโอมาให้เด็กๆได้ชม เป็นคลิปเกี่ยวกับตึกเรียนของอนุบาล1นะคะ การแต่งตัว การใช้ห้องน้ำ แล้วก็คุณครูทั้ง10ห้องนะคะ ให้หนูได้ชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ
โรงเรียนอนุบาลฤทธิยะวนาลัย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ ระดับชั้นอนุบาล1หน่วยปฐมนิเทศค่ะ สวัสดีค่ะ คุณครูมีเพลงสนุกๆมาฝากเด็กๆค่ะ เด็กๆสามารถร้องเพลงและเต้นตามคุณครูได้เลยนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลย
หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายกระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังสบายกระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่ากระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังสบายผงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังสบายผงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าผงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงส่งเสียงดังฮ่าฮ่าฮ่าหากพวกเรากำลังสบายจงส่งเสียงดังฮ่าฮ่าฮ่าหากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงส่งเสียงดังฮ่าฮ่าฮ่า
สวัสดีค่ะ สำหรับหน่วยปฐมนิเทศนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ 1. ชื่อครูประจำชั้น 2. เครื่องหมายประจำตัวเด็ก หรือสัญลักษณ์ประจำตัวเด็ก 3. การแต่งกาย 4. การปฏิบัติตนในการใช้ห้องน้ำ 5. การเก็บของเล่นเข้าที่ค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปรู้จักกับคุณครูของเด็กๆกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เชิญรับชมได้เลยค่ะ EC 1/1 ครูมิว พี่ปู EC 1/2 ครูวัน พี่โม EC 1/3 ครูเก๋ ป้ากัน EC 1/4 ครูเล็ก พี่หน่อย EC 1/5 ครูตู่ พี่เหมียว EC 1/6 ครูผลอง พี่ก้อย อนุบาล 1/7 ครูอ้าย พี่ป้อม อนุบาล 1/8 ครูเปียก พี่แจ๊ค อนุบาล1/9 ครูแหม่ม ป้าน้อย อนุบาล1/10 ครูโย พี่อ้อย วันที่ 2 เครื่องหมายประจำตัวเด็กหรือสัญลักษณ์ประจำตัว เด็กๆทุกคนคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้สัญลักษณ์ประจำตัวกับคุณครูประจำชั้นกันในวันเปิดเทอมนะคะ วันที่ 3 การแต่งกายของโรงเรียนอนุบาลฤทธิยวนาลัย ได้แก่ 1. ชุดนักเรียน ชุดนักเรียนจะมีทั้งชุดเด็กผู้ชายและชุดเด็กผู้หญิง 2. ชุดพละ 3. ชุดผ้าไทย ชุดผ้าไทยเด็กๆจะใส่มาโรงเรียนทุกวันศุกร์กันนะคะ วันที่ 4 การปฏิบัติตนในการเข้าห้องน้ำ เด็กๆทุกคนคะ เวลาเด็กๆจะเข้าห้องน้ำ ให้เด็กๆสังเกตสัญลักษณ์รูปเด็กผู้หญิงและรูปเด็กผู้ชายบนฝาผนังห้องน้ำนะคะ เวลาเด็กผู้หญิงเข้าห้องน้ำ ให้ดึงกางเกงในลงมา ค่อยๆนั่งลงที่ชักโครก เมื่อปัสสาวะเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมกดน้ำทุกครั้งนะคะ ส่วนเด็กผู้ชาย ให้ดึงปลายขากางเกงขึ้น เด็กๆปัสสาวะเสร็จแล้วก็อย่าลืมเปิดน้ำทุกครั้งนะคะ ข้อปฏิบัติตนในการเข้าห้องน้ำ 1. ไม่วิ่งในห้องน้ำ 2. ไม่เล่นน้ำในห้องน้ำ 3. ค่อยๆเปิดน้ำเบาๆ และ 4. ก่อนออกจากห้องน้ำเด็กๆอย่าลืมล้างมือทุกครั้งนะคะ วันที่ 5 การเก็บของเล่นเข้าที่ เมื่อเด็กๆนำของเล่นออกมาเล่นแล้ว เด็กๆควรเก็บของเล่นเข้าที่ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ในการจัดทำวิดีโอชุดนี้ จะเป็นการจัดประสบการณ์หน่วยการเรียนรู้แบบออนไลน์ เนื่องด้วยปัจจุบันได้เกิดสถานการณ์โรคโควิด-19 ขึ้น เด็กๆยังไม่สามารถมาโรงเรียนได้ เราจึงมาเรียนรู้ผ่านสื่อออนไลน์กันนะคะ เวลาเด็กๆออกจากบ้านหรือออกนอกพื้นที่ เด็กๆอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่างและล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ เพื่อป้องกันโรคระบาดโควิด-19 นะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากคุณครูโรงเรียนอนุบาลฤทธิยวนาลัย แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ